ก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสจัดจ้าน รวมติ่มซำและคาเฟ่ไว้ในร้านเดียว ร้าน Hom Fung นะคะ เป็นร้านเล็กๆย่านเสาชิงช้า ที่พอเดินย้อนมาหลังวัดสุทัศน์สักหน่อยนะคะ ก็จะเห็นเลย ร้านนี้นะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ ที่มีขายทั้งติ่มซำและคาเฟ่ในเวลาเดียวกันค่ะ บรรยากาศร้านก็น่ารักมากเลยนะคะ ชวนให้เข้าไปมากเลย feel ร้านก็คืออบอุ่นแบบร้านสมัยก่อนเวอร์ แต่อาจจะต้องรอคิวกันสักหน่อยนะคะ เพราะว่าคนแน่นจริงๆ ตอนแรกเราถามเขาว่านะคะ ชามเล็กแค่ไหน เขาก็บอกว่าชามไม่ใหญ่มากค่ะ เราก็เลยสั่งมาสองชามเลย แต่พอได้จริงคือ โอ้โห เราจะกินหมดไหมเนี่ย มื้อนี้คือมีติ่มซำที่เราสั่งมาอีกนะคะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่นี่คือรสจัดจ้านมากเลยค่ะ กลมกล่อมแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย ติ่มซำก็ดีนะคะ น้ำของเขาก็อร่อย ทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะ ก็คือกินคนเดียวค่ะ งงตัวเองเหมือนกันว่ายัดเข้าไปได้ยังไง แต่สรุปแล้วนะคะ ก็คือต้องแวะมาเลยค่ะร้านนี้ ร้านนี้นะคะ อยู่หลังวัดสุทัศน์ค่ะ หรือว่าถ้าใครเดินทางมาจาก เอ็ม อาร์ ที นะคะ ก็สามารถลง เอ็ม อาร์ ที สามยอดแล้วก็เดินต่อมาได้เลย เขาจะมีป้ายบอกทางมาที่วัดเลยค่ะ ต้องมาให้ได้นะคะร้านนี้